ตาย
ผมไม่บังพี่ใช่ป่ะ ขอของ
อ้าวแล้วมึงดูดโล่โอ้
ได้พี่ได้ พี่
ไปดูหน้านู้นไปดูหน้านู้น เลขอะไรวะชื่อมึงอ่ะ
ผมเลขที่7
ข้างมาแล้วเฮีย
พี่มาร์คมันเข้าเกม
คุยเข้ามาดิ ฟ้า ฟ้า
เกมไง เข้าเป็นเข้านาน
สมองไง
แต่ละ
เรียกกูแตก เฮ้ยมึงไม่ช่วยกูยิงเลยเหรอวะ
มันเข้าเกม
คุยเข้ามาดิ โอ้
ผมไปดู
User joined your channel.
SST 55 R ไอคนน่าโหด
โอ้กระโปก
แพ้ขึ้นห้องบนแป๊บนึง
ถ้าคนที่ผมรู้จัก
User left your channel. User left your channel.
ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่า
โหดแต่
ตัวจริงเอาโหด โหดมากบอกเลย
โอ้ก๊อปชื่อเขามานั้นเนี่ย พวกเฮียเนี่ย
มันเล่นเถื่อน
หมดเลยอะ มาสมอง อยากเล่นกับพี่ด้วยจังผมกับแฟนนอนดูพี่เล่นอยู่ขอบคุณครับ
พี่มาร์ค stream อยู่ปะเนี่ย
stream
ฟุกโหลดเสร็จยังไง
มึงบ่นคุยอะไรวะฮะมึงบ่นเฮียอะไร มันคุยอะไร
กูมาโคไปรอบนึงไอ้เหี้ยตั้งโลกไอ้สัตว์ไม่ตายด้วย อยู่แทงน้ำอยู่แทงน้ำมา
ไว้มา
โอ้ย
มาคุยเหลืองมาคุยเหลืองตัดเก่งเลยมาคุยเหลือง
ไม่น่าจะใช่ตัวจริงอ่ะคิดว่า โอ้กระโปกโอ้กระโปก
ไม่ไหวครับ
โอ้ แต่บ้านพี่เรียกแดนนายน้อง
ใต้บ้านไปตัวนึง
ไอ้เหี้ยกูแคมเหนียวก็โพสอีกแต่บ้าน นั่นไอ้หัวเปล่าหัวเปล่าเว้ยไอ้อาห้าเว้ย อาห้าเว้ยห้าเว้ย
มันกระตุกไอ้เหี้ยมันกระตุกเลย
เฮ้ยมันโหดจังวะ
Hey, wake up.
โอ้โหคมสัตว์
เซิร์ฟนี้มันตายง่ายด้วยทำใจ
เนี่ยไอทีห้าบอกแล้วไอทีห้าแม่ง ทำมาแต่หนึ่งก็ทีอ่ะคนนั้นโหดจริง ไอทีห้า
เฮ้ยมันโหดจังวะ เฮ้ยมันโหดจังวะ
เลขสีฟ้า
แม่งเก็บทุกรายละเอียด
ตัวซ้อนอยู่ตัวซ้อนไม่ได้มีตัวซ้อนอยู่ไว้ไม่ได้ โอ้ยก้าวไม่ตาย
เฮ้ยเอามันเข้ามาได้ไงวะน่ะ
ไม่ตายก็ผมบอกไอ้ก้าวไม่ตายมีตัวซ้อนอยู่ตรงผมอ่ะ
มันยืนเด้ากู
ดีโอไมรัสไอกิม
เอามึงเหรอ
ลองไอ้ก้าวอยู่
ลีออน
ไหน55
ที55
เนี่ยเรียบร้อยเจอมาร์คฟัน
เฮ้ยมึงดูดิดูกระสุนมาเป็นเส้นเลยเหี้ยดูดิ หลังอู้เพื่อน
น้องอูเจ็บน้องอูเจ็บ
โอ้โหกระสุนมาเป็นเส้นเลยมึงดูดิ
แกเป็นเส้นเลย
น้ำมันก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม มันไม่โปก็มาโคแหละพี่
ไอ้เหี้ยเป็นเส้นเลยกระสุนมันโอ้โห
กูต้องดูแบบ
อูมีสองตัวแล้วหาอู
ไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้เหรอวะเป็นเส้นน่ะดูดิแล้วดันแม่งดันหากูด้วย
เฮ้ยพี่อ่ะ
มาวันนี้จะเป็นกี่โมงวะเลือดตกตายไม่รู้ดิ
โอ้ยเหี้ยแม็กหมดพอดีโอ้ย เฮ้ยพี่ เนี่ย
เฮ้ยตินคนน่ะมันไม่มากล้าดันอะไรขนาดนี้นะเว้ย จริง
ๆพี่พอจะมีแม็กเหลือ
มาเป็นเส้นเลยมึงดูดิมาเป็นเส้นเลยมึงดูดิ เล่นรออันนี้เล่นรออาเซ
อันเอ
Xbox
อยู่แค่ผม
Xbox อ่ะ Xbox อ่ะ Xbox Xbox อ่ะกูจะพูดอะไรเนี่ยกูพูดแต่ Xbox Xbox เนี่ยเหี้ยลืม
บล็อก
ไอ้ก้าวมาคุยกับเราเลยมาก็เฮียบังกิ่งว่ะ ไอ้ก้าว
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงเฮ้ย ST55 FC กู FC มึง กู FC มึงเลยมึงโคตรโหดเลยไอ้สัส ขอโทษกูไหมวะ
ก็ผมด่าพี่
อ้าวแล้วมึงด่ากูทำเหี้ยอะไร
ให้มาเซิร์ฟหนึ่งนาทีปะเนี่ย ทีห้ามาเซิร์ฟหนึ่งนาทีปะเนี่ย
FC ไอ้เขาแคนได้พี่มาร์คเฮ้ยพี่ FC ผมจริงอ่ะ
เฮ้ยมึงจะเข้ามาลูดกูบ้างที่แรกด่ากูโอ้โห
FC ฟันเหลือง
ไอ้มาร์กกำแพงขาวมาร์กช่วยด้วยมาร์กกำแพงแตกไม่หลังมาร์กปีแล้วมาร์ก
ฟันเหลืองหัวกู
ไอ้เฮียเอ็กเก้าแม่งล็อกให้ไอ้สัส
ไอ้เก้าไอ้เก้ามึงล็อกหัว
พี่มาร์คอยู่ไหน
ไอ้เฮีย
มึงมัน
บอกเขาล็อกหัวบ้าพี่
ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้วะ
มึงอย่าเด็กกะโหลกมึงอย่าเด็กกะโหลก
เหล็กพ่อมึงอ่ะ พวกมึงกูถามไปดิ
โอ้ยพี่มันจะเข้าโพสสาม
พวกมึงนั่งด่า นั่งด่ากูอ่ะไอ้สัส กูปล่อยให้มันยิงแล้วรู้ว่าไปไหนไม่รอด กูปล่อยแล้วกูปล่อยเลย
ปล่อยเมาส์เลยไหมพี่
ยืนด่ากันในเซิร์ฟดีกว่าไม่ยิง
กูปล่อยให้มันยิงแล้วรู้ว่าไปไหนไม่รอด กูปล่อยให้มันยิงแล้วรู้ว่าไปไหนไม่รอด
Say that you were mine.